ขอแสดงความยินดีกับอาร์เจนตินาด้วยนะคะทุกคนค่ะ หลังจากเอาชนะแชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศสด้วยการดวลจุดโทษ สี่ต่อสอง หลังเสมอในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ด้วยสกอร์ สามสาม นะคะ คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เป็นแชมป์โลกสมัยที่ สาม แล้ว และเป็นการส่งท้ายฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของลิโอเนล เมสซี่ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งแบบทำได้แล้วเมสซี่ทำได้แล้วทุกคน หลังจากที่ได้ดูแฮชแท็กอาร์เจนตินานะคะ แล้วก็ฟุตบอลโลกนะคะ หลังจากที่อาร์เจนตินาได้แชมป์โลกใช่ไหมคะ ก็มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากก็คือก่อนหน้านั้นนะคะ คุณธนาธรนะคะ ก็ได้ฟันธงไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ ว่าฝรั่งเศสจะป้องกันแชมป์ไม่ได้และอาร์เจนตินาจะคว้าแชมป์โลก แม่นไปไหนพ่อแม่นไปไหน โพสต์นี้นะคะ คุณธนาธรได้โพสต์ไว้เมื่อ สิบ มกรานะคะ ทุกคนค่ะ น่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะคะ ประมาณว่า สิบ ฝรั่งเศสจะไม่ได้แชมป์โลก อาจจะไม่ถูกใจอาจารย์ปิยบุตรสักเท่าไหร่ แต่ในเดือนธันวาที่กาตาร์ฝรั่งเศสจะป้องกันแชมป์ไม่ได้ ลีโอเนล เมสซี่ ผู้คว้าบาลงดอร์สมัยจะปลดพลังครั้งสุดท้ายของเขา พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์บอลโลก ซึ่งแบบทุกคนเหมือนแบบแม่นมาก เหมือนแม่นเหมือนตาเห็นนะสุดยอดเลย อันนี้ก็ต้องขอแบบชื่นชมคุณธนาธรเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ